โอ้เป็นปีเลยยาวๆได้เลย
โอ้พี่พ่อดูตาได้ชัด
ไปดิเอ๊ะ
กว่าเขาจะถึงบ้านคนอ่ะ
น้องเอิร์ธอย่าลืม
หาของกินได้เลยนะมื้อแรกเนี่ย แม่สายแม่สอด
เปรี้ยวแสบคอเลย
แต่เขาขี้แตกกินเปรี้ยวตอนเช้า
แสงมันดีมากเลยนะแสงแบบนี้
ใช่ ภาพจะสวยมากเนี่ย
เอาไม่เปิด GPS แล้วเหรอ
เอ้ามันไปเชื่อมพ่อ
อะไร เชื่อพ่อทำไมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวให้มันไม่ได้มันต้องใส่สองคนหรืออ่ะใส่ได้ปะ
อะไร
แผงได้แผงเราลืมไปแล้ว
ต้องใส่สองคน
ต้องใส่สองคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามช่างว่าเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวให้ช่างใส่ ได้ได้โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ไหนทำยังทำใส่ไม่ได้
เริ่มต้น
เริ่มต้น
กด
ข้างหน้าป้ายกรุงเทพพ่อ
โอเค
มีถ้ำด้วยนะ มีวัดถ้ำเลยนะเมื่อกี้อะ เมื่อกี้มีวัดถ้ำ ถ้าเราได้
จุดพัก
สนามคนพิการของกะปิ
โอ้โห ต้องเรียกว่าเส้นทางเนี้ย สุดยอดอ่ะ
อุ้ยเขานี้สวยเขาแรกเนี่ย
เขาที่เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อนั้นก็สวยอ่ะเขาอ่ะ เพราะว่าข้างหลังอ่ะเป็นหน้าผาตัดอ่ะ
โอ้ยรอบ4,000เลย
อืม
เครื่องมันเงียบเลยไม่รู้
40 กิโล
ถ้าเป็นวีโก้เมื่อกี้
เอา40 กิโลมีกล้องด้วยพี่เอิร์ธ
อือหือ
เออวิ่ง40
ให้มันโดนไปเถอะถ้า40เนี่ย ใช่ไหมพ่อ
เออมันพุ่งขึ้นพุ่งลงเนาะ จะให้วิ่ง40ยังไงอ่ะ
อุ้ยน้ำปวดหูเลย
อืม
ทางโค้งอันตราย500 เมตร เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ลงแล้วโค้งเลยแน่เลย
อืม
ก็นี่เลย GPS
ต้องลงแล้วเนี่ยลงแล้วโค้งเลยอะไรแบบนี้เนี่ย
ไอ้เนาะ
แม่ที่ มันลงแล้วโค้งแล้วอ้อมเขา มันลงแล้วโค้งเป็นตัวเอส
เนี่ยมันลงยาวไงลงยาวแล้วมัน
โค้งนู้นนะห่าง
อืม ไม่อีกอย่างหนึ่งที่มันเกิดอ่ะแม่เชื่อว่ามันเพราะรถบรรทุกอ่ะ มีสถานปฏิบัติธรรมด้วย ที่นี่
นี่ช้อปปี้เบรกครับ นี่เลย นี่ นี่เลย
อืมโอ้โห
นี่ มีช้อปปี้เบรก
ทาง สุดยอดถนนเลย ถนนบนภูเขา ถนนบนภูเขาที่จังหวัดตาก
เนินพิศวง300 เมตร
ที่จอดรถแล้วมันจะไหลขึ้นมาเอง
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยแวะตรงไหนนะ ในนี้เหรอ
อีก 300 เมตร
เนินนี้ เนินนี้แหละ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยจุดชมวิวเนินพิศวง
เนี่ยเหรอ
เอ้ยจุดเริ่มต้นนี่เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ทำไมนะ จอดแล้วรถมันไหลขึ้นมาเอง
จอดในทางลงนะแต่รถมันไหลขึ้น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แรงโน้มถ่วงของโลก
อ่างเก็บน้ำห้วย
นั่นปะ
คนข้ามถนน
ยังไง แล้วก็ไม่รีบด้วยนะพ่อ
อืมอ้าวบ้านเขาอ่ะ ถนนเขาทำด้วย
ข้ามตั้งแต่ยังไม่มีถนน
เออ
เขาจะบอกว่าข้ามจนหัวงอกแล้วยังไม่เป็นไรเลย
อืม อืม
อืม ไหนอะจะเนินพิศวง
แต่มันเลยไปแล้วมั้ง
เลยแล้วค่ะ
เนาะ
อยากลองเหรอ
นี่ไงมันยังเป็นมัสยิดเนินพิศวง
โอ้โห หูอื้อ ดูสิยังเห็นทิวของทะเลหมอกอยู่เลย จะ8 โมงแล้ว8 โมงแล้ว
โอ้ยกินลูกอมไปนี่แล้วมันบาดลิ้นแสบลิ้นเลย
แต่อันนี้มันไม่เป็นนะอันเนี้ย
เนี่ยกับรถที่เห็นใส่ยางไปร้านงานมาตรงเลยร้าน
โอ้ไม่เอาแล้ว
ไปถามคนแล้วก็ให้
เอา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 
อืม
มันเดี๋ยวรีบจัดให้รถชนตายอีกกระโดดชนปูนออกไปหารถมาพอดี
อื ม
เฮ้ยไอ้ขนาด
เป็นไรอ่ะ ยางแตกวะ
ไม่บีบแต่ปะ บีบแต่ก่อน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรถ้าเป็นอะไรต้องเปิดไฟเหรอ
อยู่ดีมันก็ชะลอ
ดูปูนตรงนี้ดิ รถเล็กชนมันรถใหญ่แน่
อือหือ
ไม่ใหญ่อย่างเงี้ยรถเล็กชนขนาดนี้นี่ก็ยูยี่หมดแล้วไอ้คันนี้เราแซงมา3 รอบแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันก็เห็นไอ้ชายรถคันนี้มันพันไปพันมาอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวขับไปจอดแทน
เอาปะ
ตรงนี้นะมันสร้างแต่เอียงๆกันวะ
ขับผ่านต่อ ผ่านไปผ่านไม่ได้เลยสักรอบเลย
เออ ตรงนี้ต้องไอ้นี่ปะเนี่ย
ไม่ไปชะลอชะลอแล้วผ่านไปเลย
เฮ้ยเอิร์ธต้องชะลอให้เขาเขาต้องเรียกเองแน่
เดี๋ยว
ไม่อยาก
ไม่รู้นะ
ลงกระจกไว้เลย
เปิดกระจกให้เขาเลย
ไม่ต้องถามหรอก
ถาม
ไปเลย จอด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 
อ๋อนะจอด
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ของ
สวัสดีค่ะ
ได้
ต้องทำหน้ายังไงให้เหมือนพม่าวะทุกอย่าง
ก็ผู้ชายชัดมัน
ก็บอกให้ปั๊มหน้ามันไป
หนูอยากแกล้งเขาอ่ะ
ไม่น่าแม่ค้าอยู่ต้องเอาอะไรมาแซ่บๆ
เอา แป้งอะไรเงี้ยตักตักตักเงี้ย เรียบร้อยเลยเนี่ย
อาบูมาจากด้วย
นะคะ ขอดูบัตรประชาชนหน่อย บัตรอะไรนะคะอุ้ย
อันนั้นหนาบ้าแล้วพ่อ
อันนั้นน่ะบ้าแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่พม่าแล้วพม่า
อีก 3 กิโลเมตร
เอาบ้าแล้ว
ใช้ทางออกถนนหมายเลข
เฮ้ยปั๊ม
ไม่ได้
130
ทำไมอ่ะ
มีปั๊มด้วย
เข้าสู่ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 1
พีทีด้วย
มีอะไรกินไหม
สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา 2
ดูสิ ถ้ามีก็กินเลย
รถโอ้โหปั๊มนี้น่าจะขายดีน่าดูพ่อ
โอ้โ
อืม
โอ้โห
ห
เอาไหมล่ะเติมน้ำมันไหม
เฮ้ยไม่เอา
เยอะอยู่
วิ่งได้อีกกี่โล
มีอะไรกินเนี่ย
ไม่น่ามี
398
อ่ะ
เฮ้ยเราไปหาวิวสวยๆกินโจ๊กกินข้าวต้มดีกว่าแม่เห็นแล้วเรียกบอกเลยนะ
เออไป
มันต้องมีแหละ
หาของกินมื้อแรกอะแม่
หาของกินมื้อแรกเหรอ
อืม
มีไหมอะพี่เอิร์ธ
โอ้ย ถึงอีก300